สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ คุณกำลังอยู่กับผมโค้ชเติ้ลนะครับ คลิปนี้นะครับผมกำลังจะมาพูดถึงหุ้นตัวหนึ่งที่เป็นกระแสค่อนข้างร้อนแรงเลยนะครับ นั่นก็คือหุ้นที่มีชื่อว่า KLINIQ นะครับ หรือว่าหุ้นที่ทำเกี่ยวกับคลินิกเสริมความงามภายใต้ชื่อ The KLINIQ นะครับ ความสนใจของหุ้นตัวนี้เนี่ยนั่นก็คือมีนักลงทุนรายใหญ่นะครับที่เราคุ้นชื่อคุ้นหน้าคุ้นตาเนี่ยเข้าถือหุ้นตัวนี้อยู่ด้วยนะครับ รวมไปถึงมีพรีเซนเตอร์นะครับเป็นนางเอกนะครับอันดับต้นๆนะครับของประเทศเลยนั่นก็คือคุณอ้ำพัชราภานั่นเองที่เป็นพรีเซนเตอร์นะครับให้กับหุ้นตัวนี้ โดยความน่าสนใจหรือว่ารายละเอียดข้อมูลแต่ละอย่างเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาพาทุกคนนะครับมาดูกันนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าข้อมูลทุกอย่างนะครับเป็นข้อมูลนะครับที่ผมหานะครับมาจากเว็บของตลาดหลักทรัพย์นะครับ ซึ่งไม่ได้มีการชี้นำใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผู้ลงทุนทุกคนเนี่ยจะต้องนำข้อมูลเหล่านี้ไปศึกษาต่อนะครับ แล้วก็ไปพิจารณาต่อด้วยตนเองว่าควรที่จะลงทุนไหมควรที่จะเข้าไปซื้อเข้าไปถือหรือว่าเข้าไปเก็งกำไรอะไรหรือเปล่านะครับ ดังนั้นเนี่ยคลิปนี้ไม่ใช่การชี้นำในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับโอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับว่าในส่วนของหุ้นตัวนี้นะครับ The KLINIQ เนี่ยลักษณะการทำธุรกิจของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยหุ้นตัวนี้นะครับ KLINIQ นะครับตัวย่อ KLINIQ นะครับผู้เสนอขายนะครับนั่นก็คือบริษัท The KLINIQ นะครับคลินิกเวชกรรมจำกัดมหาชน โดยประเภทธุรกิจของเขาเนี่ยก็แน่นอนว่าเป็นประเภทของคลินิกเวชกรรมด้านผิวหนัง ความงามศัลยกรรมตกแต่ง และการดูแลป้องกันฟื้นฟูสุขภาพนะครับ ซึ่งก็เป็นเทรนด์ที่น่าสนใจนะครับในช่วงนี้นะครับผมรวมไปถึงอย่างที่เรารู้กันดีว่าการเสริมความงามเนี่ยเป็นสิ่งที่คู่กับผู้หญิงนะครับ ซึ่งหลังจากที่ประเทศมีการเปิดเมืองเนี่ยธุรกิจเหล่านี้เนี่ยก็กลับมาได้รับความสนใจนะครับ โดยหุ้นตัวนี้นะครับมีราคาเสนอขายต่อประชาชนทั่วไปนะครับที่ราคา 24.5 บาทต่อหุ้นนะครับ มูลค่าการเสนอขายรวมทั้งหมดเนี่ยเป็นมูลค่าทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 1,470 ล้านบาทนะครับผม โดยมูลค่าที่ตราไว้หรือว่าราคาพาเนี่ยอยู่ที่ 0.5 บาทต่อหุ้นนะครับ คิดเป็นอัตราส่วนราคาต่อกำไรสุทธิหรือว่า PE เนี่ยอยู่ที่ 31.78 เท่า เมื่อเทียบกับกำไรสุทธิล่าสุดนะครับที่ 0.77 บาทต่อหุ้นนะครับ ก็เรียกได้ว่า PE 31 เท่า ก็เรียกได้ว่าจะถูกหรือแพงเนี่ยก็ต้องนำไปเทียบกับหุ้นที่มีลักษณะการประกอบธุรกิจเดียวกันนะครับผม โดยวัตถุประสงค์ในการใช้เงินนะครับที่ทางบริษัทได้แจ้งไว้เนี่ยหลักๆเนี่ยก็จะมี 5 หัวข้อดังนี้นะครับผมข้อแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการนำไปลงทุนขยายกิจการนะครับจำนวนเงินที่คาดว่าจะใช้เนี่ยคือ 300 ล้านบาทนะครับผมระยะเวลาในการใช้เงินโดยประมาณเนี่ยก็คือใช้ภายในปี 2568 นะครับต่อมาก็เป็นเรื่องของการลงทุนในการจัดซื้อเครื่องมือทางการแพทย์นะครับส่วนนี้เนี่ยก็เป็นสัดส่วนที่มากที่สุดเลยนะครับอยู่ที่ 650 ล้านบาทนะครับผมก็จะใช้เสร็จนะครับภายในปี 2568 เช่นกัน แล้วก็ในส่วนของการลงทุนในการขยายกิจการศูนย์ศัลยกรรมนะครับ 150 ล้านบาท แล้วก็พัฒนาระบบ IT ที่ใช้ในการดูแลนะครับลูกค้าจำนวน 50 ล้านบาท แล้วก็ในส่วนของเงินทุนหมุนเวียนสำหรับการดำเนินธุรกิจนะครับ 270 ล้านบาท โดยจำนวนเงินและระยะเวลาที่ใช้ตามวัตถุประสงค์ดังกล่าวเนี่ยเป็นการประมาณการเท่านั้นนะครับในเรื่องของการทำแผนธุรกิจในการดำเนินงานในอนาคตนะครับ แผนการดำเนินงานที่จะเกิดขึ้นจริงของบริษัทเนี่ยอาจจะแตกต่างนะครับจากที่บริษัทได้กำหนดไว้ข้างต้นบ้างก็ได้นะครับผมก็ขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงวัตถุประสงค์นะครับ ซึ่งบริษัทเนี่ยจะปฏิบัติโดยเป็นไปตามหลักการของกลต.นะครับ แต่ว่าโดยคร่าวๆเนี่ยเราก็อ่านในส่วนนี้เนี่ยเราก็จะทำให้พอทราบได้นะครับว่าหลักๆเนี่ยเงินที่เขาได้จากการระดมทุนนะครับผ่านการขายหุ้น IPO นะครับก็คือการนำไปลงทุนในการจัดซื้อเครื่องมือทางการแพทย์เพิ่มเติมนะครับรวมไปถึงการขยายกิจการนั่นเองนะครับผม2ประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่มีสัดส่วนมากที่สุดนะครับแล้วก็ในส่วนของการนำไปเป็นเงินทุนหมุนเวียนในบริษัทนั่นเอง ธุรกิจนี้นะครับในส่วนของบริษัท KLINIQ เนี่ยผู้นำธุรกิจด้านสุขภาพและความงามครบวงจรหลักๆเขาก็จะให้บริการใน4ด้านด้วยกันนะครับผมมีอะไรเรามาดูกันนะครับผม ในส่วนแรกนะครับนั่นก็คือในส่วนของแผนกผิวหนังและความงามนะครับการรักษาโรคผิวหนังทั่วไปการใช้ทรีทเมนต์บำรุงผิวการรักษาปัญหาในเรื่องของสิวปัญหาเม็ดสีบนผิวหนังรวมไปถึงการยกกระชับใบหน้าการดูแลรูปร่างเป็นต้นนะครับส่วนที่2นะครับนั่นก็คือแผนกป้องกันและฟื้นฟูนะครับตัวอย่างคอร์สที่เขามีการให้บริการเนี่ยก็เช่นการฉีดวัคซีนการตรวจภูมิคุ้มกันมะเร็งนะครับการทำ NK Treatment และ Women Wellness เป็นต้นนะครับในส่วนต่อมานะครับนั่นก็คือในส่วนของแผนกศัลยกรรมตกแต่งนะครับตัวอย่างคอร์สที่เขามีการให้บริการเนี่ยเช่นการตกแต่งศัลยกรรมตานะครับผมการศัลยกรรมจมูกการศัลยกรรมหน้าอกนะครับการศัลยกรรมตกแต่งดูดไขมันจุดซ่อนเร้นศัลยกรรมดึงหน้านะครับก็ สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผู้หญิงเนี่ยก็นิยมที่จะทำนะครับเพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับกันนะครับผมแล้วก็ในส่วนสุดท้ายเนี่ยนั่นก็คือในส่วนของการจำหน่ายเวชสำอางหรือว่าการจำหน่ายผลิตภัณฑ์เพื่อการดูแลผิวพรรณนั่นเองซึ่งผลิตภัณฑ์เนี่ยก็จะจัดจำหน่ายนะครับภายใต้แบรนด์ของบริษัทเนี่ยรายชื่อเนี่ยก็ระบุไว้ตามนี้เลยนะครับผมก็สามารถที่จะไปศึกษาหาข้อมูลกันต่อได้นะครับโดยหลักๆนะครับ4ธุรกิจนะครับของบริษัทเนี่ยก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการเสริมความงามทั้งหมดนะครับโดยแบ่งแยกตามประเภทนี้นั่นเองเรามาดูกันที่รายชื่อของผู้ถือหุ้นกันนะครับผมโดยส่วนแรกเนี่ยที่อยากให้ดูก็คือเรื่องของเปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือว่าเปอร์เซ็นต์ free float นะครับก็อยู่ที่ 31.49% นะครับเรียกได้ว่าก็ถือว่าอยู่ในมือรายย่อยไม่ได้มากนะครับผมประมาณ 30% บวกลบเนี่ยผมก็ถือว่าเป็นหุ้นที่อยู่ในมือเจ้าของค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับโดยอันดับหนึ่งนะครับก็เป็นของนายแพทย์อภิรุตทองวัฒน์นะครับก็เป็นเจ้าของนะครับที่ถือหุ้นในสัดส่วนที่เยอะที่สุดนะครับผมรองลงมานะครับก็จะมีรายชื่อตามนี้เลยนะครับซึ่งที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือมีบริษัทเอกชัยการแพทย์นะครับหรือว่าเป็นบริษัทที่มีตัวย่อว่า EKH นะครับที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เช่นเดียวกันนะครับผมต่อมานะครับที่เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับที่เป็นนักลงทุนเนี่ยก็อย่างเช่นคุณไพบูลย์นะครับหรือว่าคุณวิชัยวชิรพงศ์นะครับหรือว่าท่านเสี่ยยักษ์นี่เองนะครับผมที่เรารู้จักกันดีนะครับรวมไปถึงคุณพีรนาถนะครับคุณคเชนนะครับก็เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงนะครับในแวดวงการลงทุนเช่นเดียวกันนะครับผม เรามาดูกันที่ในส่วนของยอดขายแล้วก็กำไรสุทธินะครับโดยเราจะเห็นนะครับว่าตรงยอดขายเนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็มีการลดลงเล็กน้อยนะครับในปี 2564 นะครับปี 2562 นะครับยอดขายอยู่ที่ 976 ล้านบาทปี 2563 นะครับหรือว่าปีที่เกิดโควิดเนี่ยยอดขายอยู่ที่ 5,000 ล้านบาทแล้วก็ 64 เนี่ยลดลงนะครับกลับมาอยู่ที่ 950 ล้านบาทนะครับซึ่งกำไรสุทธิเนี่ยก็อยู่ที่ 115 ล้านบาทแล้วก็ 145 ล้านบาทแล้วก็ 129 ล้านบาทตามลำดับนะครับผม โดยยอดขายนะครับสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยก็คือครึ่งปีนะครับ65เนี่ยอยู่ที่ 715 ล้านบาทโตขึ้นมานะครับจากครึ่งปีนะครับของปี 64เนี่ยที่ 452 ล้านบาทเกือบเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับผมเมื่อเทียบกับปี 64 นะครับกำไรสุทธิเนี่ยอยู่ที่ 60 ล้านบาทแต่ว่าปีนี้เนี่ยอยู่ที่ 100 ล้านบาทก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับ ในส่วนต่อมานั่นก็คือในส่วนของอัตรากำไรขั้นต้นนะครับหรือว่า Gross Profit Margin นะครับกับในส่วนของอัตรากำไรสุทธิหรือว่า Net Profit Margin นั่นเองตรงนี้ผมอยากจะให้สังเกตในส่วนนี้นะครับว่า ในส่วนของอัตรากำไรขั้นต้นของเขาเนี่ยหรือ GPM เนี่ยอยู่ที่ 57% 59% 57% ในส่วนของ Net Profit Margin เนี่ยอยู่ที่ 11% 14% 13% ก็เรียกได้ว่าในส่วนของกำไรขั้นต้นเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะครับแต่ว่าในส่วนของ Net Profit เนี่ยก็เหลือที่ประมาณ 10% กว่าๆนะครับ 10% 11% ถึง 14% นะครับในส่วนนี้นี่ก็ บ่งบอกว่ามีรายได้นะครับที่เขาต้องนำไปใช้ไม่ว่าจะเป็นค่าการตลาดก็ดีอะไรต่างๆพวกนี้นะครับทำให้อัตรากำไรสุทธิจริงๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ10กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็ถือว่าไม่ได้มากไม่ได้น้อยนะครับก็อยู่ที่กลางๆแต่ว่าในส่วนของกำไรขั้นต้นเนี่ยก็ถือว่ามากเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับ 50% กว่าเนี่ยในส่วนของ GPM เนี่ยถือว่าค่อนข้างมากเลยทีเดียว เรามาดูกันที่สัดส่วนรายได้นะครับผมโดยหลักๆเนี่ยก็จะมีส่วนของการให้บริการทรีทเมนต์นะครับการบริการเลเซอร์กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของเม็ดสีฟื้นฟูผิวและบริการนวัตกรรมยกกระชับผิวหน้าแล้วก็การดูแลรักษานะครับกลุ่มฉีดยาทั่วไปการดูแลรักษาหัตถการที่ไม่ใช่ศัลยกรรมนะครับแล้วก็ในส่วนของบริการเกี่ยวกับศัลยกรรมนะครับผมซึ่งสัดส่วนที่เยอะที่สุดเนี่ยนั่นก็คือจะเห็นว่าเป็นส่วนที่3นั่นเองนะครับนั่นก็คือบริการดูแลรักษาด้วยกลุ่มยาฉีดทั่วไปและบริการดูแลผิวด้วยหัตถการที่ไม่ใช่ศัลยกรรมนั่นเองนะครับผมก็จะมีสัดส่วนที่มากที่สุดนะครับซึ่งมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าในส่วนที่เราไล่เรียงกันไปเนี่ยในส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนของทรีทเมนต์ก็เช่นการนวดยกกระชับผิวหน้านะครับผมการนวดโดยใช้ยาเพื่อให้ผิวเนี่ยมีความกระจ่างใสแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเลเซอร์ที่เกี่ยวกับการทำงานของเม็ดสีนะครับการใช้นวัตกรรมในการยกใบหน้านะครับก็คอร์สที่ให้บริการก็เช่นการกระชับใบหน้าด้วยคลื่นอัลตราซาวด์นะครับรวมไปถึงการยกกระชับผิวหนังด้วยคลื่นต่างๆนะครับการยกกระชับผิวหนังด้วยคลื่นนะครับการรักษาหลุมสิวนะครับด้วย e-matrix นะครับแล้วก็มาถึงในส่วนที่เป็นไฮไลท์นะครับของรายได้นั่นก็คือในส่วนของการดูแลรักษาด้วยกลุ่มฉีดยาทั่วไปนะครับการบริการดูแลรักษานะครับซึ่งหลักๆเนี่ยนั่นก็คือในส่วนที่เรารู้จักกันว่าเป็นส่วนของการทำโบท็อกหรือว่าการฉีดฟิลเลอร์ต่างๆนั่นเองนะครับผมข้อนี้เนี่ยก็เป็นส่วนที่เป็นรายได้หลักเลยนะครับของธุรกิจนะครับที่เราจะต้องจับตาดูกันนะครับผม แล้วก็ในส่วนที่เป็นรายได้ที่ไม่ได้มากเนี่ยก็คือในส่วนของศัลยกรรมนะครับที่บริษัทเนี่ยไม่ได้มีสัดส่วนที่มากนะครับผมในส่วนของเรื่องของการตกแต่งจมูกตกแต่งตาต่างๆนะครับผมสรุปประเด็นสำคัญนะครับจากการที่ผมได้อ่านรีวิวคร่าวๆของบริษัทนี้นะครับผมประเด็นแรกเนี่ยนั่นก็คือบริษัทนี้เนี่ยเป็นบริษัทที่มีการเติบโตต่อเนื่องนะครับโดยเขาเน้นการขยายสาขาภายในห้างแล้วก็หัวเมืองใหญ่ๆนะครับดังนั้นสิ่งที่เราต้องติดตามกันเนี่ยนั่นก็คือในส่วนของโควิดเนี่ยว่ามีการกลับมาระบาดอีกไหมถ้าเกิดว่ามีการกลับมาระบาดแล้วเกิดการปิดห้างอีกเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อรายได้ของบริษัทนะครับแล้วก็ประเด็นที่ต้องจับตาเนี่ยนั่นก็คือของในส่วนของคู่แข่งใหม่ๆว่ามีคู่แข่งใหม่ๆที่มาแข่งอย่างดุเดือดหรือเปล่าเพราะว่าอุตสาหกรรมเรื่องของความงามเนี่ยก็เป็นอุตสาหกรรมที่มีคู่แข่งรายใหม่เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะครับผมข้อ2เนี่ยนั่นก็คือสิ่งที่น่าสนใจของเขาก็คือยอดขายเนี่ยของเขาโตเฉลี่ยปีละ30ล้านบาทต่อสาขาต่อปีนะครับผมแล้วก็มีอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยที่ค่อนข้างสูงนะครับเกือบ 60% เลยทีเดียวแต่ว่าอัตรากำไรสุทธิเนี่ยเหลือเพียง 10% กว่าเท่านั้นก็ต้องไปติดตามกันดูนะครับว่าบริษัทสามารถที่จะเพิ่มในส่วนของอัตรากำไรสุทธิได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ข้อ4นะครับนั่นก็คือกำลังขยายสาขานะครับ ตรงนี้ก็ต้องมาจับตากันต่อนะครับ ว่าในแต่ละปีเขาขยายสาขาเพิ่มได้กี่สาขานั่นเองนะครับผมในส่วนของการพัฒนาระบบ IT นะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการตลาดที่จะดึงลูกค้าใหม่ๆเข้ามานะครับ โดยสิ่งที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือครึ่งปีแรกเนี่ยกำไรอยู่ที่ 100 ล้านบาทแล้วนะครับผมถ้าเราคิดมูลค่าแบบไวๆเนี่ยว่าครึ่งปีหลังเนี่ยกำไรจะอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยถ้าเกิดว่าโตได้อีกสักเท่าตัวเนี่ยเป็น 200 ล้านบาทเนี่ย PE ตอนนี้นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 45 เท่าเลยนะครับผมถ้าเทียบกับราคานะครับที่ปิดล่าสุดนะครับแถวๆ 41 บาทนะครับผมราคาในช่วงที่ผมทำคลิปนะครับ ซึ่งมูลค่าตรงนี้เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับขึ้นอยู่กับว่าราคาในช่วงนั้นของหุ้นตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่นั่นเองนะครับผมดังนั้นนะครับสิ่งที่นักลงทุนจะต้องทำให้เป็นเนี่ยนั่นก็คือในเรื่องของการประเมินมูลค่าหุ้นนั่นเองนะครับผมถ้าหากว่าใครสนใจที่อยากจะเรียนลึกนะครับลงลึกเกี่ยวกับเรื่องของการประเมินมูลค่าหุ้นเนี่ยก็สามารถที่จะคลิกรายละเอียดใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะครับผมหรือใครที่สนใจที่จะเปิดพอร์ตการลงทุนเนี่ยก็สามารถที่จะคลิกรายละเอียดด้านล่างหรือว่าแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับที่ line @coach.tle นะครับหรือว่าโค้ชเติ้ลนั่นเองนะครับผมสามารถที่จะติดตามผมนะครับได้ที่แฟนเพจนะครับโค้ชเติ้ลสอนลงทุนเปลี่ยนชีวิตนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังหาข้อมูลของหุ้นตัวนี้อยู่นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะได้มาทำคลิปนะครับรีวิวข้อมูลหุ้นกันแบบนี้นะครับจะได้หาข้อมูลกันต่อง่ายๆนั่นเองหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ